และตอนนี้นะครับหมู่เรือเฉพาะกิจภาคพื้นแปซิฟิกของกองทัพเรือรัสเซียได้เข้ามาถึงไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนขั้นตอนการปฏิบัติและขนบธรรมเนียมประเพณีทหารเรือที่ทั้งสองประเทศจะต้องปฏิบัติร่วมกันจะเป็นอย่างไร วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ
และไฮไลท์ของเราที่ผมอยากจะให้ทุกท่านเห็นถึงมิตรภาพของทั้งสองประเทศ นั่นก็คือการที่รัสเซียอนุญาตให้ขึ้นไปศึกษาดูงานบนเรือรบ ซึ่งต้องเป็นชาติพันธมิตรที่ได้รับความไว้วางใจเท่านั้น จึงจะสามารถขึ้นเรือรบได้ เพราะเรือรบนั้นคือภาพสะท้อนเทคโนโลยีทางการทหารของประเทศ จึงเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะได้รับอนุญาตให้ขึ้นเรือ เพราะบนเรือรบตามหลักสากลหมายถึงพื้นที่อธิปไตยของชาติ จากภาพบนผนังแสดงสัญลักษณ์ของเรือและอากาศยาน โดยฝั่งน้ำเงินคือฝั่งของนาโต และฝั่งสีแดงคือรัสเซีย ในตอนนี้เราอยู่กันที่หอบังคับการหรือสะพานเดินเรือ ได้มีคณะนักเรียนเสนาธิการทหารเรือ นักเรียนนายเรือ และนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าขึ้นมาศึกษาดูงาน ส่วนในห้องนี้จะมีหน้าที่และความสัมพันธ์อย่างไร ผมได้บอกเล่าและแชร์ข้อมูลให้กับนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า
เป็นสะพานเดินเรือนะครับ ก็จะเป็นที่ควบคุมเรือทั้งหมดนะครับ นี่เป็นเป็นพังงาเรือ แล้วก็เป็นหน้าจอมอนิเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของระบบสื่อสารนะครับ การสั่งการเรือทั้งหมดในการเดินเรือต่างๆ ก็จะควบคุมจากห้องนี้นะครับโดยปกติเรือรบเราจะมีห้องศูนย์ยุทธการที่จะเป็นเอาไว้แบบเหมือนสั่งยิง หรือว่าควบคุมการยิงต่างๆ จะแยกไปอีกห้องหนึ่งนะครับ
จึงถือได้ว่าเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างกองทัพเรือของทั้งสองประเทศนั่นเองแหละครับ